ไว้ใส่ยูเรียยูเรียนี่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โยมพ่อกับโยมแม่นะครับ พระเอกกับนางเอกของลูกๆ นะครับ นี่จังลังพามาชมนานะครับ ข้าวงามเลยนะครับ ทุกปีก็งามอยู่แต่ไม่ขนาดนี้นะครับนี่ <laughs> บ่สูงแต่ว่าฮวงดีเนาะ
พอดี
โอ้ เข้าไหม
เขาตัดได้ มันตัดได้หมดเลยครับ
นะครับ ตัดใหม่ๆ นะครับ โยมพ่อว่านะครับ เมื่อก่อนหญ้าเยอะๆ นะครับ ตัดหญ้าออกข้าวก็เลยขึ้นมา มองนี่บ่ ห้วย ปีนี้มันคึกคักให้ถึงฮวงมันเหือ
ตึงเลยเนี่ย
ป๊าด จะเป็นเมื่อสิดีใจขนาดพญาพ่นเนาะ ฝีมือนะครับ ไปทำแต่ร้านดอกไม้นะครับ โยมพี่สาวกับโยมพี่เขยนะครับ ไม่รู้ข้าวมางามได้ยังไงนะครับ <laughs> เลี้ยงกับวัวกับควายนะครับ เลี้ยงแต่วัวแต่ควายนะครับ ร้านดอกไม้อีกต่างหากนะครับ แต่ว่าข้าวมาแอบงามนะครับ เมื่อใส่ฝุ่นหลายบ่ฮะ
มันบ่พอฝุ่นมันเกลือมันพอ
เพิ่นใส่ฝุ่นหลายเนาะ คอกงัวคอกควายได้หลายเนาะ ป๊าด โอ้ งามคักเด้นี่เนาะ ปฏิเห็นมามีปีนี้เด้นี่เนาะ โอ้ย ตั้งแต่เป็นนามากก็แม่นปีนี้ละงามที่สุดหม่องนี้
มันละงามครับ
เด้อนะครับ นี่ข้าวไม่ค่อยล้มเลยนะครับ ทุกปีมันจะล้มนะครับ โอ้ คันแม่นจ้างคนเกี่ยวเจ้าบ่แล้วง่ายเด้นี่ โอ้ ก็บ่เป็นตาเกี่ยวคือว่าล่ะว่ายังเขียวๆ อยู่เนาะ ซุ่มบ่ทันได้แก่ก็ยังอีกหลายมื้ออยู่นะ ถ้ามันแก่ก็คักจั่งมาเกี่ยว เป่งน้ำไว้บ่ น้ำจั่งบกไว้หึ
น้ำจั่งบก เป่งมันพองแล้วก็บก นี่ถ้ามันย่านฝนตกมาเติมอีก
ไฮ่กกพอกนี่ก็งามเนาะนี่เนาะ เขาเสมอเบิดเนาะปีนี้เนาะ เขาบ่ขี้ร้ายนะ บ่แม่นหม่องขี้ร้ายจักอันวะ โอ้ แต่ว่าปีหนึ่งที่มาถ่ายรูปแต่ข้าวตะกี้น่ะงามกว่านี้อีกเด้ ปีนี้ก็ไคอยู่นะ
ปีนี้มันสูง ปีนี้มันเขาที่
เขาที่เขาบ่สูงเนาะ เขาตัดหญ้าออก
ตัดหญ้าตัดเขาเนาะ
เออ
ตัดเขาออก
ผู้งามขึ้นไปฮอดไฮ่เทิงๆ เลยเนี่ย นู่นนะครับ กว่าจะถึงเถียงนานะครับ ไฮ่กกโคกบ่ ไฮ่กกโคกเลาะเถียงติ เอ้า ยังเป็นทรงนี้แต่เขาพญาพ่นเนี่ย <laughs> เด้อนะครับ ทุกปีนี่หนักกว่านี้นะครับ นี่มีแต่หญ้านะครับ แต่ปีนี้ยังดีอยู่นะครับ มองเห็นข้าวอยู่นะครับ
แต่ฮวงเลย
ฮวงใหญ่เนาะ ขนาดหญ้าหลายๆ เนาะ เพิ่นบ่มาตัดบ่นี่หือ
บ่มาตัด ให้เขามาฉีดเนี่ย เอาเลยบ่เนี่ย
โอ้
ตอนบ่ได้ฉีดหว่านบ่มีเขาก็ตก
หว่านบ่มีเขาพอต้นติตะกี้ติ นะครับ ข้าวก็อยากให้คนได้กินนะครับ ก็อยากให้คนได้กินก็เลย พอฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วก็เลยขึ้นมาเลยนะครับเนี่ย เด้อ อู้ ป๊าดทีโถ ข้าวเจ้าเป็นต้นซ้อนนะโยมพ่อเนาะ โอ้ย สีแล้วก็ไปฮอด เกี่ยวแล้วก็ไปฮอดร้านค้าเขาโลดแล้วนี่เนาะ
เขาเกี่ยวดีๆเลยครับเนาะ เป็นเม็ดเนาะ
เด้อนะครับ ฝีมือนะครับ พ่อ 68 ปีนะครับ แม่เพิ่งจะ 65 65 บ่โยมแม่
โอ้ย แม่ 67 พ่อ 69
เอาแม่นอยู่บ่เยอะนี่
เอาไว้ไหม
เอาบ่ <laughs> 67 กับ 69 เด้อนี่นะครับ นี่ไม่ใช่ 68 นะครับ ไปย่างๆ เอาคือสิไวให้ถึงอายุฮะ คือสิไวให้ถึงเนาะ เมื่อกี้ปีก็ 70 แล้วเนาะ เอ๊ะ ทำไมมันไวเหลือเกินนะครับ คงจะไม่แปลกนะครับ ขนาดลูกยัง 48 แล้วนะครับ <laughs> เด้อนะครับ นะครับ คุณตาคุณยายวัยเกือบ 70 นะครับนี่ รอนี่บ่เป็นทาง บ่มีน้ำเนาะ
มันแค่ขาดเว้ยพุ่นน่ะ
โอ้ มาเสียหม่องโคกเนาะ เสียก็ได้หลายเติบอยู่แล้วคันปานนี้ อู้ คือฮวงดีเด้อ ขนาดหญ้าหลายๆ เนาะ ขนาดหญ้าหลายๆ ยังฮวงดีกว่ามัน
อันนี้หญ้ายังบ่เห็นเขาเด้อนี่
โอ้ เขามันจะงามคักเด้นี่เนาะ เบิ่งแนว โอ้ย จิ้มกันอยู่วะ นะครับ ขนาดหญ้าเยอะๆ นะครับ ข้าวมันก็ยังดันขึ้นมา นี่ๆ แฮงฮวงใหญ่ว่าซั่น ซุ่มห่างๆ นี่แหม คันแท้ขาดเอาบ่อยู่เตียง เด้อนะครับ
เจ้าหล่นลงมาแต่พุ่นเนาะ
โอ้
ไหลลงไปเลยพุ่น โอ้ย ไม่เห็นกันแท้ละเมื่อยไปเลย
<laughs> ใครอยู่บ่เป็นลมเนาะ ไม่เห็นกันแท้ขาดแล้วเป็นลมก่อน แฮงบ่มีแฮงสิมาอัดเนาะ
ลอยไปเลย
ลอยไปเลย
เป็นกันแท้
โอ้ย
<laughs>
มาเฮ็ดบาปผู้เฒ่าเด้เนาะ โอ้ บักม่วงก็เป็นดอกแล้วเนาะ เอามันฮอดฤดูมันแล้วบ่หือ โอ้ เถียงนาตัวนี้ก็รื้อออกแล้วติ เมื่อก่อนกับผมอาตมาภาพก็นอนอยู่ทุ่งนาตรงนี้นะครับนี่ นะครับ เมื่อก่อนก็นอนอยู่ตรงนี้นะครับ กับผมอาตมาภาพนะครับ แต่ว่าจำได้แต่ต้นนี่นะครับ กฐินนี่นะครับ ต้นอื่นก็ไปหมดแล้วนะครับ เล้าไก่ยังอยู่ที่เดิมนะครับ เมื่อก่อนห้องน้ำไม่มีนะครับ เด้อ ทุกวันนี้ทำเถียงนาใหม่นะครับ โอ้ โอ้ย ย่างส่ำนี่ก็เมื่อยแล้วเด้อนี่เด้อ <laughs> เกือบไม่มีรถมารอนะ สิไปเบิ่งนาบาอยู่บ่ หรือเบิ่งส่ำนี่บ่ ฮะ เป็นตาเบิ่งอยู่บ่นาบา
เมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้วติ โอ้ เขาพญาพ่นแหม แม่ใหญ่ก็บ่ขังไก่หนีจากเนาะ
โอ้ย สิไปขังไส
เอา ใส่ดอก ลูกเขยเพิ่นใจดีดอก เอา
บ้านกะเข้าวัดยาคูก็บอกเอาออกมา
เอา คือเขียวดีให้ถึงหึหม่องนี้หึ มันสิแก่ช่วงใดล่ะเนี่ย โอ้ย อีกอาทิตย์สองอาทิตย์พู้นแหล้วจังสิแก่นี่ เด้อ นะครับ ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ ยังนะครับ ตรงนี้ยังไม่แก่เท่าไหร่เลยนะครับ ข้าวนะครับ ช่วงข้างบนนาข้างบนของโยมพ่อนะครับ ตรงนี้จะไม่ค่อยมีน้ำนะครับ โอ้ คนตะเลยเหมาจักหน่อยเนาะนี่เนาะ โอ้ หว่านหล้าเตรียม